ก็ใช้เหล็กกล่อง นะครับเหล็กกล่องขนาดสามนิ้ว
อืม
นะครับตัดความยาว หนึ่งเมตร
อืม
ส่วนท่อแก๊สจะเป็นท่อเหล็กกล่องหนึ่งนิ้ว
อืม
นะครับหนึ่งนิ้วตัดเจ็ดสิบสามเซน
อืม
แล้วก็มาเชื่อมต่อกัน
อืม
เชื่อมก็ตัดตัด ตัดเหล็กกล่องเล็กๆเนี่ย กล่องหนึ่งนิ้วตัดออก
อืม
แล้วก็เอามาเป็นตัว ตัวเชื่อมระหว่าง ปล่องไฟกับปล่องแก๊ส
อ่าอันนี้เป็นรายละเอียดนะอันนี้ขนาดเหล็กใช่ไหมเพื่อน
อืม
อืม
เหล็กกล่อง
โอเค อันนี้เขาเรียกว่าการทำ ท่อแก๊ส เตาเผาถ่าน
อ่า เตาเผาถ่านสองร้อยลิตร
อ่า ท่อแก๊สเตาเผาถ่านสองร้อยลิตร
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไส้ตรงใช่ไหม
อืม
ไส้ตรงเตาเผาถ่าน สองถังสองร้อยลิตร
ไส้กลม
โอเคอืม
แต่จริงๆอ่ะถ้าเราใช้เป็นเหล็กกล่องจะมันจะเชื่อมง่ายเพราะเราตัดสี่เหลี่ยมใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นนิ้วนิ้วนิ้วครึ่งว่ะเนาะใหญ่กว่าใช่ไหม
อืมอืม
นิ้วครึ่งก็ได้หรือหนึ่งนิ้วก็ได้เหล็กกล่อง
อ่า อ๋อตูดตูด
อันนี้คือตูดมันนะนี่ดู
อ่าอ่าตูดอันนี้
อันนี้คือฝามัน
อืม
ฝามันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ไอตัวนี้เขาผ่าแบบนี้ผม
อืม
ผ่าเล็กๆตรงเนี้ย ผ่า ผ่าฝามัน
อ่าอ่าเพื่อให้เปิดเพื่อให้เปิดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ มันจะปิดสนิทเวลาเราเผาเราก็ไม่ต้องเอาขี้โคลนมา
อ๋อ
แบบล็อกก็ได้อันนี้อันนี้เป็นฝาไม่ใช่แบบล็อก
เออเออ เอาเรางัดแบบนี้ก็ได้
อืม อันนี้มันเป็นฝาแบบเขาผ่าธรรมดา
อืม
ไม่ใช่ฝาแบบล็อกแต่ว่าน้องมันผ่ามันผ่าดีแบบผ่าสนิทเลยนะ
อ๋อ เออ อ๋อ
มันแกะยาก อันนี้ก็ผ่าขอบทางเอง
อ่า
มันไม่ใช่แบบปิด เนี่ย
อืม
อันนี้คือเขาผ่า เนี่ย เขาผ่าขอบตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นฝาปิดแบบเนี้ยแต่แบบนี้มันจะล็อกไม่ได้เนี่ย
อ่า อืม
ดูด้านใน อันนี้คือปล่องแก๊สอันนี้คืออันนี้คือท่อ
อ่า
ท่อ ท่ออากาศ
อืม
พอความร้อนเกิดการเผาไหม้มันจะดูดลงปล่องเล็กเนี่ย
อืม
ควันจะดูดลงปล่องเล็ก แค่นี้เอง
โอเค